นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำ เราจะตำนะคะ เพื่อให้เขา แล้วก็ใส่ถังอันนี้ลงไป ล้างเรียบร้อย คั้นวนๆ วนๆ ให้เหนียวเหนียวนะคะ ให้เข้ากันนะ ให้เข้ากันแล้วก็ใส่กระปุกไว้เลยจ้า นี่นะจ๊ะ เราจะทำปลาส้มนะคะ เราจะขอดเกล็ดแล้วก็เอาขี้เอาไส้ออกนะคะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ขูด ค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นกระเทียมนะคะ ปั่นกระเทียม แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวเหนียว นะคะ ไส้ปลาไข่ปลา เราจะทำเป็นหม่ำไข่ปลานะ เอ้ย บ่แม่น หม่ำขี้ปลานะ หม่ำนี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ บดอีกรอบ อันนี้ในส่วนของหม่ำนะคะ ก็จะมีไส้ปลานะคะ ไส้ปลาไข่ปลา รวมกันแล้วก็ใส่เนื้อปลานะคะ ใส่เนื้อปลา อันนี้เราจะใส่ข้าวกับกระเทียม นี่ ข้าวกับกระเทียมลงไปนะคะ นี่ แล้วเราจะคั้นผสมให้เข้ากันนะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของส้มปลาก้อน ส้มปลาไอ้ที่เป็นก้อนๆ นั่นไหม นี่ส้มปลาก้อนนี่ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็กระเทียมบดที่เราบดไว้นะคะ บดไป เราจะพักไอ้หม่ำไว้ก่อน เราจะมาผสมไอ้นี่นะคะ เราจะใส่เกลือนะคะ แล้วก็กะกะเอาก่อนนะ แล้วเราค่อยชิม อย่าให้เค็มมากนะคะ อันนี้เราปลา 2 โล เราใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะ เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ ปลา 2 กิโล อันนี้เราจะกะเอานะคะ กะไปแค่นี้ก่อน ถ้าเค็มมากมันจะไม่เปรี้ยวนะคะ ใครชอบผงนัวก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะใส่ไปนิดนึง นิดนึง แล้วก็จะคั้น คั้นให้เหนียวหรือว่าเอาไปตำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำ เราจะตำนะคะ เพื่อให้เขาเหนียวๆ นะคะ ตำให้เหนียวเลยนะคะ เหนียวแล้วก็ไปนวดต่ออีกทีนึง ตำเสร็จก็จะเหนียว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 แบบนี้นะคะ แตกต่างเลย อันนี้ตำ อันนี้ยังไม่ตำ เขาก็จะแบบเหนียวขึ้น เด้งขึ้นนะคะ ตำเสร็จแล้วก็มานวดอีกทีนึงนะคะ ให้เหนียวเหนียวกว่านี้อีก นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ตีตีให้เหนียวนะคะ ตีให้เหนียว พอคั้นได้ที่นะคะ ก็จะเด้งๆ เหนียวๆ เด้งๆ เหนียวๆ เลย นี่ เราจะทำเป็นก้อนๆ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ถังอันนี้ลงไป ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บ่แม่นถังสีเด้อ ถังผลไม้ ถังแยมผลไม้นะจ๊ะ ดราม่าถังสีพะนะ ตอนเฮ็ดปลาแดกนี่ดราม่าจ้า เขาใส่ถังผลไม้ ถังแยมจ้า บ่แม่นถังสี นี่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบบนี้ ปั้นเล็กปั้นใหญ่แล้วแต่เด้อ นี่แล้วก็ปั้นแบบนี้ ปั้นกลมๆ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ นะคะ โอ้ เด้งดีจัง นี่แล้วก็เรียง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  นี่นะคะ ปั้นไปแล้วเราก็มาจับเรียงกันไปเลย เอาทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ก็ 3 วันนะคะ เปรี้ยว พอเปรี้ยวเสร็จ แล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซ ใส่น้ำข้าวก่อนเนาะ ใส่น้ำข้าวแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซได้เลยนะคะ เราจะมาทำอะไรนะ หม่ำขี้ปลา หม่ำปลานะคะ หม่ำปลา แถวบ้านเรียกหม่ำปลาเนาะ ใส่เนื้อปลาแล้วก็ไอ้พวกขี้ปลาที่เราบดไว้นะคะ แล้วก็ไข่ปลา แล้วก็ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนเนาะ ก็ประมาณเกือบๆ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ขยำ เดี๋ยวเราค่อยแตะชิมนะคะ ใครจะชอบผงนัวใส่ผงนัวได้เด้อ แล้วก็คั้นๆ วนๆ วนๆ ให้เหนียวๆ นะคะ ให้เข้ากัน ก็ใส่ขวดโหลทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ 3-4 วันเขาก็จะเปรี้ยว แล้วเราก็ไปนึ่ง เอาไปนึ่งกินนะคะ ใครกินดิบก็กินได้เลย กินดิบก็รอสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่ง 7-8 วันนะคะ แต่ถ้า 3-4 วันถ้ามันเปรี้ยวแล้วก็เอาไปนึ่งได้เลย เอาไปนึ่ง เอาไปหมกเด้อ ใครไม่กินดิบ ใครกินดิบก็รอสัก 7-8 วัน ถึงจะกินได้นะคะ นี่จ้ะผลงานของเรา หม่ำไข่ปลา เออ หม่ำพุงปลา อันนี้หม่ำนะคะ หม่ำปลาใส่ไส้ อันนี้ส้มปลา ส้มปลาก้อนนะจ๊ะ อันนี้ก็พุงปลา อันนี้พุงปลา เขาเรียกอะไรอะ ไตปลา ดองใส่เกลือนะคะ เค็ม ดองเค็มนะ นี่ นี่จ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดปลาแดกปลาน้อย นี่ ขอดเกล็ดเอาขี้ออกเรียบร้อยนะจ๊ะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างน้ำเกลือสอง สาม สี่ ห้ารอบ ส้มปลาแดกปลาน้อย ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ กะให้ทั่วตัวปลาเด้อ ขยำกันเลย แล้วก็บีบ บีบ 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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็บีบให้เกลือเข้าตัวปลานะคะ นี่ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลย 1 ปี 1 ปี ถึง 1 ปีขึ้นไป ประมาณ 7-8 เดือนก็กินได้แล้วนะ พอคั้นให้เข้ากันแล้วก็ใส่กระปุกไว้เลยจ้า ใส่ขวดโหล จากนั้นก็เอาเกลือโรยหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็กดให้แน่น เดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วทีหลังนะ หมักเกลือไว้ก่อน นี่กดให้แน่นแบบนี้